เขาถามว่าขอสอบถามพี่ประภาสครับอยากทราบมุมมองต่อราคาเหล็กหรือราคาแก๊สกลุ่มวัฏจักรเรามีวิธีดูแนวโน้มราคายังไงครับและส่วนใหญ่กลุ่มนี้เขาประเมิน
อืม โอ้โฮ
value กันแบบ p/bv ไหมครับ
โอ้โฮ เอาเรื่องแนวโน้มก่อน อื้อฮือ ไม่รู้จะตอบยังไง <chuckles> พี่คิดว่ามันก็ยากมาก ๆ นะเบิร์ต ส่วนมากขนาดคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเองอะ ที่แบบอยู่ในอุตสาหกรรมนะ ที่เป็นผู้บริหารอยู่แล้วนะครับ พี่เคยถามเขา เขาก็บอกก็ยากมาก ๆ นะ เขาก็ไม่สามารถนะ ดังนั้นเนี่ย
อืม
พี่ก็ไม่คิดว่าเราสามารถนะเบิร์ต get ใช่เปล่า ขนาด ซี อี โอ อยู่ในอุตสาหกรรมมา สามสิบ ปีอะ ยังไม่สามารถเลยอะ โอ้โฮ แล้วเราแบบ เราจะไปทำได้ยังไงอะ ใช่ไหมครับ ก็พี่คิดว่ามัน มัน มันไม่ ไม่สามารถนะ คือ commodity เนี่ยมันเป็น
มันมันไม่มีแบบเหมือนไอ้นี่เหรอเหมือนที่พี่เคยเล่าเคสแบบราคาหมูอะไรอย่างเงี้ยว่าเออมันเป็นโรคก็เลยแล้วก็เลี้ยงกันขึ้นมาเยอะเสร็จปุ๊บก็
คือ
oversupply อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เป็นแบบนั้นเหรอ
เบิร์ตคือ ไม่ ๆ ๆ คืออันนั้นคือมันเกิดขึ้นไปแล้วไงเบิร์ต มันก็รู้ผลลัพธ์ แต่คำถามมันเหมือนจะเป็นแนวโน้มหรือเปล่า คำถามคือแนวโน้มอะ ซึ่งแนวโน้มในอนาคตมัน ถ้ามันไม่ ไม่มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นน่ะ มันก็ยากจะรู้แนวโน้มอะเบิร์ต อะ งั้นพี่บอกใหม่ งั้นที่พี่บอกว่า ถ้าเรารู้ว่ามันจะเกิดสงครามโลก ราคาน้ำมันจะเป็นยังไง
ก็ต้องแพง
ก็น่าจะต้องสูงขึ้น เออ เห็นเปล่า เนี่ยเบิร์ตก็รู้นี่ แต่ แต่ปัญหาคือเราก็ไม่รู้ว่าสงครามโลกจะเกิดเมื่อไหร่ใช่เปล่า
อืม <chuckles>
อะไรอย่างงี้ใช่เปล่า สงครามตะวันออกกลาง อย่างเงี้ย ใช่เปล่า ที่เป็นแหล่งน้ำมันเลยใช่เปล่า มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ไงใช่เปล่า ดังนั้นพี่ว่ามันก็ มันก็แอบยากนะ นึกออกไหม ถ้ามันไม่มีแบบ incident อะไรสักอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ ถ้าพูดถึงแนวโน้มเนี่ยพี่ว่าไม่
อืมๆ
ไม่สามารถนะ คือ commodity เนี่ย ขึ้นชื่อว่า commodity เนี่ยมันเป็นเรื่องของ Demand Supply แน่นอน ไอ้เหตุการณ์หมูเนี่ย มันไม่ใช่แนวโน้มนะเบิร์ต มันเกิดขึ้นไปแล้วอะ เรารู้ผลลัพธ์มันแล้ว ว่าว่า
อืม
supply มัน shortage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาหมูก็ต้องขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้สอดคล้องกันน่ะ สอดคล้องกัน ใช่เปล่าครับ มันเกิดขึ้นไปแล้วไง เรารู้ผลลัพธ์มัน มากกว่า
อืมๆ
ไอ้คาดการณ์แนวโน้มในอนาคตอะ พี่คิดว่ายากมาก ๆ ยกเว้นเสียแต่ว่าเราเห็น leading indicator บางอย่าง ครับ
อืม
เช่น ถ้าเรารู้ว่าในโลกนี้มีการใช้เหล็กนะครับเยอะที่สุดในประเทศจีน อา เศรษฐกิจจีนไม่ดีราคาเหล็กก็เลยลงไง เพราะ Demand มันลดไง ใช่ไหม Demand ลด
อืม
Supply มีเท่าเดิม อะ ราคาก็ต้องลงใช่ไหม อย่างเงี้ย เรา แต่ถามว่า
อ๋อ
เข้าใจเปล่า คือมันต้องเกิดอะไรบางอย่างไปแล้วอะ เราถึงจะเห็นผลลัพธ์ของมัน
อืม
แต่ถ้าจู่ ๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วให้เราไปคาดการณ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อย่างเงี้ย โอ้โฮ มันก็ไม่สามารถใช่เปล่า
อืม
อา เห็นภาพใช่เปล่า อา นี่เรื่อง เรื่อง เรื่องแนวโน้ม พี่ว่ามันไม่มีใครทำได้อะ ถ้าใครบอกว่าทำนายได้เนี่ย
อืม
อันนี้พี่ พี่เคยพูด พี่จำ พี่เคยจำได้ว่ามีผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรม commodity ท่านหนึ่ง ไม่ใช่นักลงทุนนะ เป็นผู้อยู่ในอุตสาหกรรมนั้นเลย เคยบอกเอาไว้ว่า ถ้าใครอาจหาญทำนายราคา commodity ได้ คนนั้นโกหก
อืม
เออ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เรื่องแนวโน้มราคานะ ก็ตอบไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่อง valuation ใช่ไหมครับ เบื้องต้นเนี่ย ถ้ากำไรเนี่ยมันผันผวนมากๆเนี่ย เขาก็มักจะใช้ P book ร่วมด้วย อ่า เป็นคำถามที่ดีครับ คือการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยนะครับ พี อี เนี่ยก็เหมาะกับหุ้นที่มีกำไร P book เนี่ยก็เหมาะกับหุ้นที่อาจจะมี
อืม
เอ่อกำไรผันผวน อ่าแต่มีทรัพย์สิน
อืม
ใช้ทรัพย์สินเยอะๆ ในการ ในการทำธุรกิจ อ่าครับ
อืม
ก็จะเหมาะครับ
อือ ๆ